ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือลำน้ำเข็กนะครับหรือว่าแม่น้ำวังทอง ช่วงกลางเดือนเมษายนแบบนี้ ปรากฏว่าสภาพของแม่น้ำก็จะมีน้ำน้อยมากนะครับเหลือกว้างเพียงแค่สองเมตรโดยประมาณเกษตรกรไม่สามารถใช้เป็นแหล่งน้ำในการเพาะปลูกได้ แม้ว่าก่อนหน้านี้เจ็ดเดือนก็คือระหว่างช่วงปลายเดือนสิงหาคมจนถึงกันยายน ชาวอำเภอวังทองเนี่ยต้องเจอกับปัญหาน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนรวมไปถึงย่านชุมชนตลาดหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วก็พื้นที่การเกษตรเสียหายค่อนข้างหนัก การเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ชาวอำเภอวังทองหลายคนจึงคาดหวังว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่พวกเขาเลือกจะช่วยผลักดันให้มีการแก้ปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งในพื้นที่ได้เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่าไม่ต้องกังวลกับภัยธรรมชาติครับ
น้ำมันไหลมาจากบนเขาเนาะ อ่า มันท่วมมาตลอดเลย มันเขาก็พยายามแก้นะ แต่มันก็ยังแก้ไม่ได้เนาะก็อยากให้คนเก่งๆมาค่ะ จ้า
เวลาน้ำท่วมหนักก็แถวนี้ก็ไม่เหลือครับท่วมทุกครั้ง ครับยังไงก็อยากจะให้ผู้นำหรือว่าสส ที่เข้ามาดูแลก็ฝากดูแลพื้นที่น้ำท่วม บริเวณเทศบาลวังทองหรือตลาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีด้วยนะครับ
ก็อยากให้เขาทำเขื่อน เขื่อน เขื่อนจาก จากชายน้ำบึงพร้าวก็ได้หรือวังนกแอ่นก็ได้เออครับสร้างเขื่อนทางโน้น วังนิสอก็ได้เนี่ยสร้างเขื่อนกั้น
สำหรับอำเภอวังทองอยู่ในเขตเลือกตั้งที่สามของจังหวัดพิษณุโลกนะครับตอนนี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเขาบอกว่ายังไม่ได้ยินนโยบายของผู้สมัครเลยครับว่าจะแก้ปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งในพื้นที่กันอย่างไรครับ